เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยนะครับในหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ครับเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วสี่สองแปดเก้าลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรื่องของการเตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของท้องถิ่นรายการค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งนะครับ จึงขอกำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเนี่ยเตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไว้เป็นการล่วงหน้ารวมถึงจัดเตรียมงบประมาณเพิ่มเติมรองรับกรณีการจัดการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่จะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่นการเตรียมจัดสถานที่เลือกตั้งที่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมโดยกำหนดจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไว้ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยไม่เกิน หกร้อย คน และจัดหาวัสดุอุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการป้องกันนะครับ เช่นหน้ากากอนามัย เฟกซ์ชิลด์ เจลล้างมือแอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับ โดยพิจารณานำเสนอที่เกี่ยวกับการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งใช้ในกรณีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่สี่แทนตำแหน่งที่ว่างเนี่ยมาประกอบการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น จึงขอให้จังหวัดนะครับได้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเนี่ยเตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงจัดเตรียมงบประมาณเพิ่มเติมในกรณีดังกล่าวนะครับในข้อบัญญัติเทศบัญญัติเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นรวมทั้งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งนะครับให้ท้องถิ่นเนี่ยเตรียมจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยให้เพียงพอในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งและก็ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระหว่างการเลือกตั้งนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและความคืบหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งกันต่อในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ